เริ่มไลฟ์ TikTok EP 3 การตั้งค่าทักทาย เพื่อนใหม่อัตโนมัติในไลฟ์สด สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity 88นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ อัตโนมัติเป็น ทักทายเพื่อนใหม่นะครับ ในไลฟ์สดของเราเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆของเราเขาเข้ามาในไลฟ์สดของเราเนี่ยนะครับ จะมีข้อความทักทายเขานะครับว่าเอ้ยเราเนี่ยกำลังจะคุยเรื่องอะไรช่องของเราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกวันนะครับ เปลี่ยนได้ทุกวันปรับได้ทุกวันนะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการกัน แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นก็ฝากติดตามช่องนายตุ๊กและฝากแชร์เพื่อเป็นวิทยาทาน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่าแล้วก็ไป เรียนรู้การตั้งค่าทักทายเพื่อนใหม่อัตโนมัติกัน นะครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งข้อความทักทายอัตโนมัติเพื่อนของเราเนี่ยในไลฟ์สดของเรานะครับ เวลาที่เพื่อนๆของเราเข้ามาในไลฟ์สดของเราเนี่ยจะมีข้อความอันเนี้ยทักทายเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าของเราทุกคนเลยนะครับทำยังไงก็คือพอเราเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าของการขึ้นไลฟ์ใช่ไหมครับ เราก็มาดูในส่วนของการตั้งค่าเห็นไหมครับ ตรงฟันเฟืองให้เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วเพื่อนๆเห็นคำว่าข้อมูลเบื้องต้นไลฟ์เห็นไหมครับ ให้เรากดเข้าไปครับ นี่เห็นไหมก็จะมีข้อความตรงนี้นะครับ ซึ่งเราต้องกดเปิดนะ เป็นปุ่มสีเขียวเห็นไหมครับ เรากดเปิดได้นะครับ ถ้าเราไม่กดเปิดเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เปิด แล้วก็ตรงนี้ ของเพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่มีใช่ไหมครับ มันจะขึ้นให้เราพิมพ์หรือว่าให้เราแก้ไขให้เรากดได้เลยนะครับ ก็ให้เรากดเพิ่มเลย แก้ไขปุ๊บ ผมก็กดแก้ไข เห็นไหมครับ เราก็สามารถพิมพ์ได้ แนะนำนะครับ แล้วก็กดไปแนะนำ การใช้งาน ปุ่มไลฟ์สดนะครับถ้าเราอยากจะพูดเรื่องของไลฟ์สด แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะพูดเรื่องของ TikTok Shop เป็นหลักใช่ไหมผมก็จะพูดเรื่องของ TikTok นี่เห็นไหมครับ แนะนำเรื่องของ TikTok นะครับ มีตะกร้า TikTok ได้ TikTok Shop ได้นะครับ การทำแนะนำระบบ dropship การทำ Affiliate นะครับ ไม่สต็อกสินค้าอะไรอีกอะ เราใส่เพิ่มเข้าไปได้อีกเลยนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนแนะนำการใช้งานนะครับ TikTok Affiliate นะ TikTok นะ นี่ TikTok Shop และ ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราอาจจะลบตรงนี้ออกเห็นไหมครับ เราก็ลบออกได้นะ เนี่ย แล้วก็ข้อความเราก็ใส่ได้ไปจนกว่ามันจะเต็มนะครับ เราอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นถามตอบก็ได้นะครับ ถามตอบ ถ้าใครเป็นโค้ชครูก็อาจจะเป็นถามตอบนะครับTikTok แนะนำการใช้เห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถใช้ได้เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไปได้เลย นี่แบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วพอเวลาที่เพื่อนๆของเราเนี่ยเขาเข้ามาในไลฟ์สดของเรานะครับเพื่อนเพื่อนๆที่เขาเข้ามาในไลฟ์สดของเราเนี่ยเขาก็จะเวลาที่เขาเข้ามาปุ๊บข้อความเนี่ยมันจะเด้งทักเขาเลยทักหาเขาเลยว่าช่องของเราทำเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าเขาต้องเข้ามาดูเราไลฟ์สดนะครับเขาต้องเข้ามาดูเราไลฟ์สดถ้าเขาวิ่งผ่านหน้าห้องเนี่ยเขาจะไม่เห็นแต่ถ้าเขากดเข้ามาดูเราไลฟ์สดปุ๊บเขาจะเห็นข้อความนี้เป็นข้อความทักทายอัตโนมัติหาเขาเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถเอาไว้บอกกับเขาได้ถ้าเราเป็นสายไลฟ์สดเพื่อขายใช่ไหมครับเราก็อาจจะบอกเลยว่าสนใจสินค้ามีที่ตะกร้าจิ้มตะกร้าส้มทักทายที่ตะกร้าส้มตะกร้าเหลืองแล้วแต่ตรงนี้เราก็สามารถเอาข้อความอันนี้เอาไว้ทักทายเพื่อนใหม่ได้หรือว่าเราขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรขายทุกอย่างในตะกร้าสีส้ม ทักที่ตะกร้าสีส้มทักที่ ตะกร้า TikTok อะไรเงี้ยนะครับให้เราไปเขียนข้อความทักเอาไว้ ช่วยให้คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเห็นข้อความแล้วเขาอาจจะได้รู้ว่าอ๋อช่องนี้ทำเกี่ยวกับอะไร นะครับเพื่อนๆก็ต้องลองเอาไปปรับใช้กันดูนะลองใส่คอนเทนต์ดูอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วย ให้เราอาจจะสามารถเพิ่มรายได้นะครับมีลูกค้ามาซื้อหรือ สั่งสินค้ากับเราได้หรือเข้ามาชมเราไลฟ์สดได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง การตั้งเป้าหมายเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับคนที่เขาเข้ามาดูเราไลฟ์สดนั่นเองนะคะอันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรครับสำคัญนะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยสามารถที่จะบอกคนที่เขาเข้ามาในไลฟ์สดได้ว่าตอนนี้เรากำลังพูดเรื่องอะไรและช่องของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรก็เหมือนเป็นประวัติในวิดีโอคร่าวๆด้วยนะครับแต่เพื่อนๆของเราที่เขาเห็นข้อความนี้เนี่ยเขาต้องเข้ามาในไลฟ์สดนะครับแล้วก็มาพิมพ์คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆโอเคไหมอ่ะก็ฝากใช้งานแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ